ข่าวดีผู้ประกันตนและนายจ้าง ครม.มีมติเห็นชอบ ลดเงินสมทบกองทุนประกันสังคมปี 2569 เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติร้ายแรงในพื้นที่ภาคใต้ มาตรการนี้ครอบคลุม 9 จังหวัดได้แก่ จังหวัดตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา สตูล และสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีผลเป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เดือนธันวาคม 2568 ถึงเดือนพฤษภาคม 2569 สำหรับผู้ประกันตนและนายจ้างตามมาตรา 33 ปรับลดเงินสมทบจากเดิมฝ่ายละ 5% เหลือฝ่ายละ 3% ของค่าจ้าง ขณะที่รัฐบาลยังคงสมทบในอัตราเดิม 2.75% ส่วนผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ลดเงินสมทบจากเดิม 432 บาทต่อเดือน เหลือ 283 บาทต่อเดือน มาตรการนี้มีเป้าหมายเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย และช่วยพยุงเศรษฐกิจในพื้นที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วน